พยายามที่จะ ไม่กลัวแต่ก็กลัว <laughs> ก็กลัวอยู่ดีก็คือคลุมผ้าทั้งตัวไม่ให้โผล่แม้แต่เท้า เพราะว่ากลัวผีจับขา โอเค คือวันนี้ที่เกริ่นมาแบบนี้ก็เพราะว่าเรากำลังทำอีบุ๊กเล่มใหม่นะคะ จะเป็นเรื่องของเมืองลับแล ทีนี้เนี่ยใครๆหลายคนอาจจะเคยได้ยินได้ฟังมาบ้าง แต่ไม่รู้ว่าเรื่องที่ นักเขียนของเราเขียนออกมาเนี่ยจะมีใครเคยรู้หรือเปล่า เรื่องที่หนึ่งก็คือเรื่องเมืองซาง ซางเป็นซอโซ่สระอาไม่เอกนะคะ แล้วก็ที่สองการลับแลนครที่ถ้ำผาตูบ อันที่สามก็คือค้นหาวิเชตนคร เรื่องที่สี่ก็คือหลับแลที่ขุนน่าน ก็คือภาษาเหนือน่าจะเรียกว่าหลับแลค่ะ ไม่ใช่หลับแล หลับแลที่ขุนน่าน ก็เรื่องที่ห้าคือเมืองลับแลที่วัดป่าเมี่ยง เมี่ยงสะกดด้วยหอมอสระเอียไม่โทงองูนะคะ แล้วก็ เรื่องที่6ทางเข้าลับแลที่วัดสะแลง แล้วก็เรื่องที่7หลับแหลที่แสนฝาง